สวัสดีครับเพื่อนๆ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รับ inbox มากมายเลยครับ ถามเกี่ยวกับเรื่อง Market Structure งั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับคำว่า โครงสร้างราคาหรือ Market Structure กันครับ
ลักษณะของชาร์ตเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่รูปแบบหรอกครับ มันเป็นเรียกว่า phase นะครับหรือว่า Market Phase phase ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น phase ของ sideway หรือการสะสมราคาพลังของราคานะครับ พอมันวิ่งขึ้นไปนะครับ ก็เรียกว่า push นะครับขึ้นไป ก็ไปพักอีกนะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับ มันก็ push ขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะดันลงมานะครับ อันนี้คือลักษณะของชาร์ตนะครับ ที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ เรามาดูเทคนิคการใช้งานกันนะครับ ถ้าสมมุติว่ากราฟฟอร์มตัวในรูปแบบที่หนึ่งเนี่ย เราอาจจะเรียกมันว่า ranging นะครับ หรือ consolidate เราจะใช้เทรดแนวรับแนวต้านได้ กลยุทธ์เทรดแนวรับแนวต้านก็สามารถใช้ได้ดีในช่วงของกราฟไม่มีเทรนด์นะครับ หรือว่า sideway หลังจากนั้นเนี่ยพอมาถึงข้อสองเนี่ย ลักษณะการทำงานของมันคือราคาจะ break out ขึ้นไปนะครับ ทะลุแนวต้านขึ้นไป แล้วก็เกิดการย่อนะครับ ในส่วนของที่สองเนี่ยข้อที่สองเนี่ยเราสามารถใช้กลยุทธ์เทรด break out ได้นะครับ ส่วนข้อที่สามเนี่ยพอมันย่อกลับเข้ามา retest นะครับ เราสามารถใช้กลยุทธ์ pullback เข้ามาเทรดได้ หลังจากนั้นก็จะเป็น early trend นะครับในข้อที่สี่ จนไปถึงข้อที่ห้า เราสามารถใช้ วิธีการเทรดเส้น trend line เอ็ม เอ ซี ดี หรือ อี เอ็ม เอ ได้นะครับ หลังจากเกิดขึ้นข้อที่ห้าแล้ว มันก็จะเกิดการ sideway อยู่ชั่วคราว หลังจากนั้นก็ continuous ไปต่อนะครับ ข้อที่หกนะครับ ก็เป็น late trend ละนะครับ เป็นเทรนปลายทางละ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ในช่วงของ ranging อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็น ranging ในโซนบนแล้วนะครับ เป็นโซนที่เจ็ด ตรงนี้เราสามารถเทรดกลับตัวได้ หรือว่าจะเทรดในตลาด sideway ก็ได้ครับ หลังจากนั้นข้อที่แปดเนี่ยราคาก็ทำการ break out ลงมาข้างล่างอีกครั้งหนึ่ง แล้วข้อเก้าคือกลับไป retest อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงจุดข้อแปดและข้อเก้าเนี่ย ข้อแปดเราสามารถเทรดเป็น break out ได้นะครับ ข้อที่เก้าเนี่ยเราสามารถเทรดแบบ retest นะครับ ถ้ากราฟกลับลงมาอีกทีเราก็จะเล่นตามเทรนขาลงมานะครับ มันก็จะตรงกับข้อสิบก็คือจะเป็นการเริ่มต้นของเทรนขาลงแล้วนะครับ หลังจากนั้นกราฟก็จะลงมาและฟอร์มตัวอีกครั้งหนึ่งเป็น sideway แล้วก็ลงมาอีกแล้วก็ฟอร์มตัวอีกนะครับ กราฟโดยปกติทั่วๆไปก็จะมีรูปลักษณ์แบบนี้แหละครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ คำว่า Market Structure หรือโครงสร้างราคายากไหมครับ ถ้าเพื่อนๆทำความเข้าใจโครงสร้างราคาได้ดีแล้วเนี่ย วิธีการเลือกหน้าเทรดหรือเลือก trade setup ก็เป็นเรื่องง่ายครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้า